สำหรับแขนงวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นแขนงวิชาใหม่แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาจาก แขนงวิชาเดิมนะครับที่ชื่อว่าแขนงวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับซึ่งหลักสูตรต่างๆเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดนะครับของมค.1 ทุกประการนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเรามีการเพิ่มนะครับสาขาวิชาเอกใหม่ที่เป็นสาขาวิชาเอกที่เกี่ยวกับวิธีการข้อมูลนะครับซึ่งในปัจจุบันเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับว่าองค์กรที่มีข้อมูลเยอะเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาองค์กรแล้วก็เอาข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ได้เปรียบทางด้านทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแขนงวิชาใหม่ของเราเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับวิธีการข้อมูลเนี่ยครับก็จะมีรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data นะครับเป็น Data Analytics ต่างๆนะครับรวมถึง Machine Learning นะครับซึ่งเป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมในปัจ